ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนทบทวนในเรื่องที่ครูสอนไปนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนหรือยังไม่เข้าใจนะคะ ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละตอนที่1นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะพ่อเลี้ยงไก่48ตัว เป็นไก่ตัวเมีย36ตัว พ่อเลี้ยงไก่ตัวเมียคิดเป็นร้อยละเท่าใดของไก่ทั้งหมดนะคะ อันนี้นักเรียนก็เดี๋ยวครูเอาปากกาแป๊บนึง เราจะสังเกตว่าจำนวนที่เขาให้มาเนี่ยคือตรงนี้คือจำนวนไก่ทั้งหมด อันนี้คือไก่ตัวเมียนะคะมี2อย่าง ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์จะถามเริ่มต้นสิ่งที่โจทย์จะถาม เขาจะบอกว่าพ่อเลี้ยงไก่ตัวเมีย คิดเป็นร้อยละเท่าใดของไก่ทั้งหมด แปลว่าจำนวนที่เอ่ยถึงตัวแรกคือไก่ตัวเมีย และตัวที่เอ่ยถึงเป็นจำนวนที่2คือไก่ทั้งหมด เราก็จะเอามาเขียนเป็น วิธีคิดแบบนี้นะคะไก่ตัวเมียเทียบกับไก่ทั้งหมด มาทีหลังก็เป็นตัวส่วนนะคะ คิดเป็นร้อยละก็คือคูณด้วย100นะคะทีนี้เราก็แทนค่าไก่ตัวเมียมี36ตัว ไก่ทั้งหมดมี48ตัวก็จะกลายเป็น36ส่วน48แล้วก็คูณด้วย100นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า36กับ48เราใช้12หารได้นะคะก็นำ12ไปหาร36ได้12 3 36ก็ใส่3นำ12ไปหาร48นะคะก็จะได้4ครั้งก็12 4 48จากนั้นสังเกตตัวที่เหลือนะคะก็คือเศษ3ส่วน4นะคะแล้วก็ คูณกับ100จากนั้นมาดูต่อ4กับ100สามารถหารกันได้ สองตัวนี้ก็คือเป็นตัวเศษเหมือนกันอันนี้เราจะจับมาคูณแต่ถ้าตัวล่างเนี่ยเราจะสามารถนำไปหารกันได้เพราะฉะนั้นเอา4หาร4ได้1แล้วก็4หาร100ได้25ทีนี้ด้านล่างเหลือ1ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ก็จะเหลือ3คูณ25นะคะ ก็จะได้เป็น75ดังนั้นเวลาตอบเราก็มาทวนคำถาม พ่อเลี้ยงไก่ตัวเมียคิดเป็นร้อยละเท่าใดของไก่ทั้งหมดเราก็ตอบ ไก่ตัวเมียคิดเป็นร้อยละ75ของไก่ทั้งหมด แค่นี้นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2นะคะ ฉันมีเงิน400บาทใช้ไป150บาท อันนี้จะมี2จำนวนคือมีเงินกับใช้ไป ทีนี้มาเริ่มดูคำถาม ฉันเหลือเงินกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่มี ในคำถามพูดถึงเงินที่เหลือก่อน แล้วตัวที่2คือเงินที่มี เพราะฉะนั้นเราจะต้องหา2อันนี้ให้ได้ก่อน มีเงิน400ใช้ไป150เหลือกี่บาท เราก็เอาตัวนี้ไปลบกันนะคะ ก็จะได้จำนวนเงินที่เหลือนะคะ วิธีคิดเราก็จะเอาเงินตรงนี้ก่อนที่มันถามเนี่ย เหลือเงินเอาเป็นตัวเศษ แล้วจำนวนที่2คือเงินที่มีเงินเอาไว้เป็นตัวส่วน คิดเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณกับ100แทนค่าเอาตัวที่เราลบได้อะ400ลบ150ก็จะแปลว่าเหลือเงิน250ตรงนี้นะคะ250มาจาก400ลบ150นะคะ ต่อไปข้างล่างมีเงินก็คือ400บาทตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้มาจากโจทย์ แล้วก็คูณ100เหมือนเดิม ทีนี้สังเกต400กับ100เราสามารถนำมาหารกันได้100หาร100ได้1 100หาร400ได้4ที่เหลือก็จะกลายเป็น250หารด้วย4เราก็ไปตั้งหารหารเหมือนเราหารยาวธรรมดาเนี่ยนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 62.5 ครูทวนตอนหารให้ก็ได้ บางคนไม่ได้เรียนเรื่องการหารทศนิยมนะคะ ดูจะได้ดูทบทวนไปด้วย250 4อะไรได้25ก็คือ4 6 24นะคะ ลบกันเหลือ1ดึง0ตัวนี้ลงมา4อะไรได้10ก็คือ4 2 8นะคะ4 2 8เอา10ลบ8ก็จะเหลือ2ทีนี้พอมันหมดแล้วแต่มันยังเหลือเศษตรงนี้อยู่เราจะจุดตรงนี้ แล้วก็เติม0ข้างล่างได้4อะไรได้20ก็คือ4 5 20ลบกันก็จะหายไปเหลือ0นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตรงนี้ 62.5 ก็คือตัวนี้นะคะนี่คือวิธีหารนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเขาถามว่าฉันเหลือเงินกี่เปอร์เซ็นต์ของเงินที่มีก็ตอบว่าฉันเหลือเงิน 62.5% ของเงินที่มีตรงนี้นะคะ อันนี้คือใบงานที่ 4.1 ที่ครูให้ไปในเล่มแบบฝึกช่วงหยุดโควิดในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ นักเรียนยังไม่ต้องทำหมดนะคะนักเรียนทำแค่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ก็พอนะคะแล้วเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเรามาเฉลยกันและ จะได้ดูข้อต่อไปตั้งแต่ข้อ 6 ค่อยมาทำด้วยกันในชั่วโมงนะคะ ใครที่ดูคลิปแล้วมีปัญหานักเรียนกดไปดูอีกรอบนึงช้าๆ ถ้ามีปัญหายังไม่เข้าใจอีกนักเรียนค่อยแชทมาถามครูนะคะ แล้วก็ทำงานเสร็จแล้วทำในนี้เลยนะคะ เขียนวิธีคิดตรงนี้เลยนะคะ เขียนวิธีคิดตรงนี้เลย แถวนี้เลย แล้วก็คำตอบมาใส่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่ยังพออยู่นะคะ จากนั้นก็ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ